เฮ้ย เด็กๆสมัยเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้กันแล้วสินะ เรื่องโชคลาง ความเชื่อโบราณอะไรทำนองนั้น แต่ลุงเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะ เลยรู้ว่าบางทีมันก็มีอะไรมากกว่าที่เราเห็นจริงๆ จำได้เลย ตอนนั้นลุงยังหนุ่มแน่น อายุราวๆพวกหลานๆนี่แหละ ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยา โรงแรมนั้นน่ะสวยมากนะ สมัยก่อนเป็นที่ฮิตของพวกเศรษฐี ดาราฮอลลีวูดอะไรพวกนั้นเลย แต่ก็เก่า เก่าจนมีเรื่องเล่าผีผีสางสางเยอะแยะ แต่ลุงไม่กลัวหรอก เรื่องผีเรื่องสางน่ะ ลุงกลัวเจ้านายด่ามากกว่า แต่มีอยู่วันหนึ่ง เรื่องที่ไม่น่ากลัว กลับกลายเป็นเรื่องที่น่าขนลุกที่สุดในชีวิตลุง วันนั้นลุงได้รับแจ้งว่ากระจกในห้อง 303 แตก ไม่ใช่แค่ร้าวนะ แตกละเอียดเป็นผุยผงเลย สภาพเหมือนโดนระเบิด ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในห้องเลยสักคน ที่สำคัญห้อง 303 น่ะ เป็นห้องที่ปิดตายมานานแล้ว ไม่มีใครพัก ไม่มีใครเข้าไป เพราะมันมีข่าวลือว่ามีคนตายในห้องนั้น ตอนนั้นลุงก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าอาจจะมีหนูหรืออะไรสักอย่างทำให้กระจกแตก แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ ลุงก็ขนลุกซู่ เศษกระจกที่แตกละเอียดเหล่านั้นเรียงตัวกันเป็นรูป เป็นรูปใบหน้าคน ลุงรีบแจ้งหัวหน้าแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาด แต่ระหว่างที่กวาดเศษกระจกนั่นแหละ ลุงก็สังเกตเห็นว่า ทุกครั้งที่เรากวาดเศษกระจกให้มันรวมกัน มันก็จะกลับมาเรียงตัวเป็นรูปหน้าเดิม หัวหน้าเริ่มหน้าซีด สั่งให้ปิดห้องนั้นตายสนิท ห้ามใครเข้าไปเด็ดขาด หลังจากวันนั้น เรื่องร้ายๆ ก็ถาโถมเข้ามาในชีวิตลุง ลุงป่วยหนัก ต้องเข้าโรงพยาบาล รถชน โดนโกงเงิน ทุกอย่างพังไปหมด ลุงนึกถึงเรื่องกระจกแตกในห้อง 303 ขึ้นมาทันที ความเชื่อที่ว่ากระจกแตก โชคร้าย 7 ปี มันเข้ามาในหัวลุง ลุงพยายามทำบุญ สวดมนต์ อุทิศส่วนกุศล แต่ก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่ง 7 ปีผ่านไป ชีวิตลุงถึงเริ่มกลับมาเป็นปกติ แต่จนถึงทุกวันนี้ลุงก็ยังสงสัยว่า ใบหน้าในเศษกระจกนั้นเป็นใคร ทำไมถึงมาปรากฏในห้อง 303 และที่สำคัญ ทำไมมันถึงเลือกที่จะทำให้ลุงต้องเจอเรื่องร้ายๆตั้ง 7 ปีเต็ม บางทีมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่บางทีมันก็อาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้จริงไหม